ไดสตาร์ท อืม ตอบถูกหรือผิดไม่รู้ ง่ายๆเออ ก็ดูตัวอย่าง ถามใครไม่มีใครบอกเราก็ดูตัวอย่างสิเออหาตัวอย่างไว้อันหนึ่งดู คู่แฝด เหมือนกัน ว้าว ถูกหรือไม่ ช่างสมัยก่อนความรู้หายากมาก ถามใครก็ไม่มีใครบอก วิธีแก้คือ รื้อตัวอีกตัวหนึ่งมาดูแล้วก็ซ่อมอีกตัวหนึ่ง โอ้กินยังไม่ได้วันนี้วันพฤหัส ผมมินไปก่อนแล้วกัน โอ้เดี๋ยวมันเอาไว้ โอ้ใช้ได้หรือเปล่าเนาะไดสตาร์ท